สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่กับผม anarwin อีกแล้ว คุณผู้ชมคลิปนี้เราก็มาอยู่กับเกม Far Cry 5 EP ที่ 4 นะขอรับกับผมมานี่ EP นี้ผมจะมาสารงานเก่าจาก EP ที่แล้วคุณผู้ชมดังมาเอิญโดนลักพาตัวก่อนนะครับตอนแรกว่าจะไปทำงานนี้อยู่ก็คือเราจะต้องไปช่วยตัวประกันนะครับถูกจับกุมตัวอยู่ที่ฟาร์มหมูแห่งหนึ่งคุณผู้ชมหน้าที่เราก็คือไปช่วยปลดปล่อยพวกเขานะครับเดี๋ยวเรามารับชมภารกิจใน EP นี้กันครับคุณผู้ชมแต่ก่อนไปรับชมนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับหลังจากคุณผู้ชมนี่ก็พอจะให้คุณประหลัดนั้นได้ปฏิบัติภารกิจอย่างลุล่วงแล้ว หลังจากกดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมเรามารับชมภารกิจใน EP นี้กันเลยครับเอาละ100 เมตรข้างหน้าคุณผู้ชมดูกันว่าเราจะเจออะไรบ้าง คุณประหลัดนี่ผม Pastor โจโรมนะถ้าคุณเข้าใกล้กับฟาร์มหมูของวสันต์แล้วเนี่ยก็ขอให้ระวังตัวด้วยแล้วกันแต่พวกลัทธิเห็นคุณเมื่อไหร่แล้วก็มันจะยิงตัวประกันทันทีคุณต้องจัดการพวกมันอย่างเงียบเชียบมันเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้พวกเขาปลอดภัย โอเคถ้าเราไปใกล้นะไอ้พวกลัทธินี่มันก็จะฆ่าเราแล้วพร้อมกับยิงตัวประกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนการช่วยเหลืออย่างถี่ถ้วนรอบคอบหน่อยนะ เอาละ ข้างในนี่มี พวกลัทธิอยู่กันเต็มเลยนะคุณผู้ชม เอามึงก่อนเลยนี่ จัดการได้แล้วครับหนึ่งตัว เฮ้ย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  เอาแม่งก่อนเลยคุณผู้ชม
Of hell are gonna welcome you.
เอาเฮ้ยทำไมไม่ตายวะเอาข้างหลังก่อน เฮ้ยชิบหายแล้วกู ไม่ไงละมึงสะพายถังแก๊สมาก็ยิงให้แม่งระเบิดเลยนี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเต็มเลย โอ้โหมึงรอดได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแม่งยิงตัวประกันโอ้เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ท่าทางผมจะช่วยเหลือได้ครบนะเนี่ย ไป
It'll take more than that to stop me.
Thank you.
คนที่ สอง
I'm gonna fight twice as fucking hard now.
ตัวสุดท้ายครับอยู่ข้างในนี่นะ เกือบแล้วมึง
I'm going after that cult twice as hard now.
ไปปลอดภัยละ เอาละแล้วคราวนี้ ให้เราจัดการเคลียร์พื้นที่นะครับบริเวณค่ายฟาร์มหมูนี่นะ เดี๋ยวมันจะต้องมีตัวมานั่นไงคุณผู้ชมจริงด้วย เช็ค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  ไม่ยังไงละมึง เฮ้ยมากันเพียบเลยครับคราวนี้ เฮ้ยระเบิดเว้ย ไปข้างหน้าว่ะโอ้โหกระโดดนี่ไงมึงโอ้โหอยู่นู่นอีกอยู่นู่นอีกอยู่นู่นอีก เรียบร้อย จัดการหมดยัง อ๋อทำดีมากคุณปลัดคุณได้จุดประกายการต่อต้านขึ้นมาผู้คนเหล่านี้จะมีแรงฮึดสู้จากสิ่งที่คุณทำลงไปมันคล้ายๆกับเรื่องของเดวิดกับโกไลแอตคุณเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาจริงๆสู้ต่อไป คราวนี้เนี่ยสี่เหลี่ยมๆที่อยู่บนหัว NPC อันนี้มันจะเป็น เนื้อเรื่องหลักนะ
Word is there's a crazy conspiracy theorist with a shit ton of explosives packed in his ranch.
ซึ่งเขาจะให้ค่า RP นะ ครับสูงมากเลย นะ ค่า RP ที่ก็เป็น หลอดนะครับเมื่อไหร่มันค่า
Go a long way towards helping the resistance.
RP เต็มนี้เราก็จะไปเจอกับไอ้จอห์นซีดนะหรือบอสแต่ละภูมิภาค กับก้าใครวะไหนดูซิ เดี๋ยวเราไปดูไปหาเขาก่อน เฮ้ยไอ้จอห์นซีดโทรมาเว้ย ไอ้บาทหลวง Pastor เจโรมนั่นมันเห็นแก่ตัวแล้วก็ลุ่มหลงแต่เขาเป็นตัวแทนของพระผู้เป็นเจ้าจริงคนเหล่านั้นคงไม่ทิ้งเขาไว้ที่นั่นตั้งแต่แรก ส่วนแกไอ้คุณประหลัด แกยังคงจะต้องสารภาพบาป โอ้มันเป็นประสงค์ของท่านพ่อพ่อมึงเด้ กูจะให้พ่อมึงลงไปกอบแน่ไอ้พวกนี้มันเพี้ยนคุณผู้ชม โอ้โห ด่านหน้านี่แม่งตั้งด่านกั้นถนนเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราลองย่องไปก่อนนะ เราสามารถไปที่หน้ารถนะคุณผู้ชมแล้วกดปุ่มวินาศกรรมนะครับ sabotage นะ เดี๋ยวลองผมดูก่อนดิมันอยู่ตรงไหนวะอันนี้ป่ะไอ้นี่ไม่ใช่นี่มันปล่อยเบรก เฮ้ยผมจำได้ว่ามัน นี่คุณผู้ชม เรากด E นะครับ แล้วเราก็เดินหนีไปนะ เดี๋ยวคอยดูคุณผู้ชมเราวางกับระเบิดไว้ที่รถครับ
No wonder the voice chose an ordinary man like
ตูมนี่ตูมตูมนั่นแหละไอ้เวนไอ้เหี้ย มันนี่ ต่อยแม่งเลย โอ้โหขึ้นป้ายด้วยนี่พื้นที่อีเดนเกต โอ้โหจะเรียกกูไปสารภาพบาปโอ้ บ้ากันไปใหญ่แล้วพวกมึง เอ๊ะดูเหมือนผมจะมาถึงแล้วนะครับเนี่ยใช่หรือเปล่าซิปกัปก้า นั่นใช่เลยคุณผู้ชมฟาร์มของกัปก้า โอ้โห แม่งเผามาเลยคุณผู้ชมเฮ้ยเหมือนผมได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์นะครับ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเราไปหากัปก้านี่ก่อน โอ้เฮ้ยมึงเผาอะไรเนี่ย มึงไหวหรือเปล่า
Ah, fellow seeker of justice.
อีกหนึ่งคนที่แสวง หาความยุติธรรม
Yeah, I know who you are. You're that deputy that's been stirring the Peggy's globalist pot.
ผมรู้จัก คุณนี่ คุณคือปลัดที่ถูกพวกเพกกี้ตามล่าตัวอยู่นี่
Everything about this cult stinks, and you know I'm right.
ทุกๆอย่างมัน เป็นเพราะไอ้ลัทธิเหม็นเน่านั่นตัวเดียวคุณเข้าใจใช่ไหม
Say it at the same time as me.
พูดดิ พูดตามกู นี่
Go, we are slaves to the government.
เราเป็น ทาสรับใช้ของรัฐบาลว่าไอ้ ยี่นี่แม่งหนักนะเนี่ย
Good enough. Mind control. That's right, partner.
การควบคุมจิตใจ
It's been their plan all along.
มันเป็น แผนที่พวกมัน ใช้มาตลอด
You know it, I know it. And you want to know how they're doing it?
มึงรู้กูรู้ และแกอยากรู้ไหมว่าพวกมันทำได้ยังไง
It's food. Well, not anymore.
นั่นก็คืออาหาร ไง
You and me are gonna
ดีละมันจะไม่มีอีกต่อไปละ
the government.
มึงกับกูจะไปทำลายมันให้หมด
Sideways. Name's Zip Kupka.
กูชื่อ ซิปกัปก้านะ
I'll explain on the way. Come on.
เดี๋ยวกูจะอธิบายแผนระหว่างทางแล้วกัน
Get in.
ไป
I'll drive.
เดี๋ยวฉันจะขับรถเอง จะพากูไปไหนเนี่ยไอ้ซิป ดูเหมือนพี่ซิปเขาจะมีงานให้เราทำนะ
You in, you out. In, out.
นี่ไง
In, out, in, out, in, out, in.
โอเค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  โอ้ดูเหมือนว่าอาหารที่เราใช้บริโภคนี่โดนสารพิษที่ชื่อว่าบริดนะ
By me, I mean you.
เดี๋ยว เรา
I got a bond with those animals.
ซึ่งหมาย ถึงคุณนะคุณประหลัด
I can't bring myself to put them down.
ผมมีความผูกพันกับสัตว์พวกนี้ มากเลยไม่สามารถจัดการเองได้
That's right, Deputy. I'm talking euthanization.
ต้องเป็นคุณแล้วแหละผมอนุญาต ให้จัดการมัน
It's the only way.
มันเป็นทาง เดียวเท่านั้น
Make sure you get them all.
ท่าทางจะเป็นพวกสัตว์นะปศุสัตว์หรือเปล่า ท่าทางซิปมันรักสัตว์พวกนี้คุณผู้ชมมันไม่กล้าทำนะให้เราจัดการเอง โอ้โหคุณผู้ชม มันพกถังแก๊สมาด้วยนะครับ มึงนี่อันเดอร์เทเกอร์
Falls in.
ฌาปนกิจหมู่แน่นอน แม่งพร้อมกิวเลย เฮ้ยเราต้องไปที่ไหนเนี่ย
There they are, Dep.
อ๋อเหมือนจะถึงแล้วนะครับโอ้เขาให้กำจัดนะ
Sweet little angels. It's for the best.
สัตว์ที่โดนยาเข้าไปเนี่ย7 ตัว เดี๋ยวลองแท็กกล้องดูก่อนดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าพึ่ง จิบหายกดผิดคุณผู้ชมกูเก็บได้ปะวะ เก็บก่อนได้ไหม โอ้โหเหี้ยมาถึงจะโยนซีโฟเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วมึง เอาแล้วมึง เอาแล้วมึง โอ้โหเรียบร้อยครับ เกิดความวุ่นวายกันใหญ่แล้วคุณผู้ชมที่นี่ เรียบร้อยครับโอ้โหกระโดดทั้งหมีทั้งคนเลยนะ เอ้ยอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ยใครตะโกนบ่นอะไรวะหรือไอ้ซิปแม่งไม่ยิงแม่งด่าอย่างเดียวไม่ยิงอะไรโอ้โหแม่งโยนตีเท่มาใส่ผมคุณผู้ชม โอ้ไอ้เหี้ยวิ่งถึงกับวิ่ง หมดหรือยังเนี่ยเฮ้ยเหลืออยู่ฝั่งนู้นเว้ย ไอ้เปลวไปดิเบิง
You gotta put down the rest.
เขาให้เราฆ่าสัตว์ที่โดน มอมยานะครับ โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมมันเอาสารบริดใส่นะ
See some.
ให้ฆ่าเลยเหรอโอ้โหเฮ้ยคุณผู้ชมแม่งเฮี้ยนว่ะแม่งเฮี้ยนแม่งเฮี้ยนแม่งเฮี้ยนเผามันดิเผามันแล้วไอ้มันจะจกกูแล้วไอ้เวรเสือกรักสัตว์อีกผมก็ลืม หมูอะไรวะ ทำไมมึงดุอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยโอ้โหหมูหรือหมาเนี่ยมีเห่ากูด้วยเฮ้ยเผามันดิเผามันกูบอกให้มึงเผา เผามันดิโอ้ยเวรเอ้ย กูเองก็ได้ ไอ้ยังไงล่ะมึง โอ้ยเวรใจไม่ถึงดันนั่งข้างๆผมอีกไอ้ซิปนะมึง โอ้ได้เนื้อหมูป่ามาแล้วเนี่ย อ้าวละเดี๋ยวผมจะต้องคุ้มกันไอ้ซิปนี่นะมันจะไปวางระเบิดทั่วบริเวณนี้คุณผู้ชม เอาเลยจัดการเดี๋ยวคุ้มกันให้เฮ้ยกูไปอยู่ด้านบนดีกว่าว่ะ มันจะได้เห็นที่สูงๆเผื่อมีใครมา ย้อนเกล็ดเรานะคุณผู้ชม
Here they come.
เอาละมึง
Wait, what? No, no!
ทำไมอ่ะ
They're bringing in cows!
เฮ้ยมันเอาวัวมาว่ะ
Lion? Baby?
เฮ้ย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 
Sea dog! No!
ทำยังไงล่ะคันนี้
No! Turn back time!
โอ้ไอ้เหี้ยเสือกอ่อนโยนต่อสัตว์อีกไอ้เวน เรียบร้อยหนึ่งตัว ตัวที่สองตัวที่สาม จัดการแม่งให้หมดเลย เฮ้ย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 ไอ้พวกวัวมึงไม่เกี่ยวดิไอ้เคียดอะไรของพวกมึงเนี่ย เฮ้ยมันมาทางไหนอีกเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชมทางนู้นเกลื่อนเลยนะครับ เรียบร้อยมึงกูยิงมึงล่วงรถเลยเป็นไงล่ะ
Be right in the feels,
อะไรเนี่ยแม่งอาวรคุณผู้ชม
But at the end of the day, I suppose we won the battle.
โอ้ โห ไอ้ซิปนี่รู้สึกจะเศร้าใจนะครับใจแทบสลาย
It's so broken.
โอ้โห อย่าร้องไห้เลยเหรอ โอ้ไม่น่าเข้ากับมึงอะถือถังแก๊สด้วย เรียบร้อยคุณผู้ชม เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจ เหมือนไอ้ซิปนี่จะมีงานให้ต่อนะเนี่ย
The poor animals that died here today paid the ultimate price for our liberty.
คุยกับพี่ ก็สิ โอ้โห สัตว์ที่น่า สงสารที่ได้ตายในวันนี้พวกมันได้ทำสิ่งสุดยอดเพื่ออิสรภาพพวกมันเป็นฮีโร่
They are heroes and patriots. We will honor their sacrifice
แล้วคนรักชาติรู้สึกเป็นเกียรติ
because history tells us that every great victory
กับการเสียสละของพวก มันเพราะทุกเรื่องราวจะบอกเราว่า ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจาก
begins with tragedy.
โศกนาฏกรรม
That's right. It's time to hit pay dirt.
ได้เวลาเอาคืนละ
And where's that, you wonder?
งงก็ ดิมันอยู่ที่ไหน
The old gold mine. That's where the government's getting the funding for this whole operation.
เหมืองทอง เก่าไงล่ะ มันเป็นของรัฐบาล เป็นเส้นเลือดใหญ่ของมันเลยแหละ
<laughs> Yeah,
และแน่นอนมึงคิดว่ามันปิดไปแล้วนะดิ
you thought it was closed. <laughs> That's what the government told us.
เพราะนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลได้พร่ำบอกมึงไงแต่กูอยากจะถามกลับว่ามี
Who the fuck trusts the government?
ใครเชื่อ
I'm telling you, it's all connected.
รัฐบาลนี้บ้าง
They're sitting on 10 times Fort Knox down there.
กูบอกมึงแล้วทุกอย่างมันเกี่ยวข้อง กัน
We're gonna bring this whole globalist empire down and give America back to the people.
และเรา จะมากำจัดไอ้ยุคโลกา ภิวัตน์นี้ให้มันจบไปโอ้ยเหี้ยบ้าไปแล้วพวกมึง ผมแปลเริ่มไม่ถูกแล้ว
Those demons are always talking about a collapse.
คุณผู้ชมแม่ง เพี้ยนเลยเนี่ย แม่งเอาแต่ บ่นเรื่องอะไรก็ไม่รู้ผมจับใจความไม่ได้เลยครับ
Let's give them one. Take these thermite charges. They have the same specs as the ones that brought down Tower 7.
เอาละดูเหมือนว่าจะให้
Stick them on all the gold you see.
เราเอาระเบิดนะครับ
Kick the tires and fight the liars, baby.
ไปติดตรง ในเหมืองทองนั่นนะ
Woo! <laughs> What?
โอเค
You waiting for me? <laughs>
เอาเสือกไม่ไปกับเราด้วยคุณผู้ชม
Hell, I'm retiring. You saw what just happened.
เสือก ป๊อตอีกไอ
That shit was real fucked up.
เวนเอ้ยให้เราไปคนเดียวดีมากไอ้เหี้ยแล้วบ่นจนกูหูแทบชา ให้เรา ไปที่
These globalist elite goblins have messed with the wrong human.
เหมืองนะครับคัตเตอร์เมาส์นะ ซึ่งอยู่ห่างออกไปโอ้โห700กว่ากูนึกว่ามึงจะไปด้วยเวน แล้วแม่งอย่างไกลเลย เฮ้ยคุณผู้ชมครับ นี่เรามีของเล่นอีกแล้วโอ้โหคุณผู้ชมจะรอดไหมเนี่ย เอาแล้วมึง เล่นอะไรไม่เล่นมึงเล่นกับกระทิงโอ้โหหมากัดกระทิง เอาดิมา โอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมมวยต่างรุ่น อ้าวแล้วทำไมเป็นกูเล่านี่ไงมึงนี่ไง ไอ้เหี้ย ต่อยหมาแม่งเลยเฮ้ยด้านหน้าว่ะ มีคนให้ quest หลักนะครับ แต่ว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยโอเคเลยนะเนี่ย เรียบร้อย
Sure of it.
ช่วยเหลือแล้วเฮ้ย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 
That is 16.
เฮ้ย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 มึงเห็นไหมเนี่ยว่าใครมาแล้วนั่นน่ะ
Thanks.
เจ๊มึงอย่าเพิ่งตกใจดิมันไปแล้วโอ้โหหน้าเหวอเลย
Know what the Resistance could really use?
รู้ปะ พวกกลุ่มต่อต้านนี้ควรจะต้องมีอะไร
Plane. Nick Rye's got one.
เครื่องบินไงล่ะ
I know he'd join us in a heartbeat, but
นิ กรายมีอยู่เครื่อง หนึ่งฉันรู้ว่าเขาอยากจะร่วมกับ
he's got a family to think of.
กลุ่มต่อต้านแต่เขาก็ยังมีครอบครัวที่ให้คิดถึง อยู่
You have a good one.
เฮ้ยคุณผู้ชม จะอยู่เฉยๆมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ ภาค 6 ผมก็ได้ไปลองไปเปิดพี่เขาแล้วภาคนี้นี่ก็คงจะพลาดไม่ได้ ขอเฉาะไข่งัวหน่อยแล้วกัน โชะโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยยังเฉาะไม่โดนเลยมึงเล่นกูแล้วเหรอ โอ้โหไปดีกว่า โอ้โห โอ้ยตามกูมาอีกโอ้ยไอ้เกียร์พวกมึงนี่มันดุกันทุกภาคจริงๆ เฮ้ย ไอ้ปะ นี่คุณผู้ชมผมรู้แล้ว โอ้ยไอ้เย้ย โอ้โหมึงลูกแป้งลูกแป้งลูกแป้งนี่ไงมึง ไงล่ะเอาแล้วมึงเอาแล้วมึงโอ้โหไอ้เคียบ โอ้โหหาที่ลงไม่ได้นะครับ โอ้ชิบหายละกรอบไปเลยเวน แล้วกูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ไม่ยังไงล่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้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 ยคุณประหลัดเดี๋ยวตายแน่นอน เอ้ยนี่มันขบวนคอนวอยหรือเปล่าเนี่ยเรียบร้อยคุณประหลัด มาเรียกกำลังเสริมนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนี่นะครับอีกหนึ่งบทเรียนนะเจอกระทิงก็อย่าไปยุ่งกับมันนะครับชิบหายทุกงานเลยนะไม่คิดว่ามันจะพาไปหาตีนได้โห โอ้โห เจอแม่งซ้อมเจอแม่งซ้อมคุณผู้ชม เรามีปืนอะไรบ้างวะเฮ้ยมึง เรียบร้อย ไอพี่มืดเป็นไงบ้าง ว่ายน้ำไปดีกว่าคุณผู้ชมโอ้โหท่ากระโดดนี่แม่งก็โคตรเท่เลย จะมีปลาอะไรมาแหบด่ากูไหมเนี่ย อ๋อโอเคคุณผู้ชม ยังไม่มีปลาอะไรมากัดเรานะเฮ้ยแม่งขี่เจ็ตสกีมาว่ะจะดำน้ำก่อน เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ขอให้เราไปติดตั้งระเบิดนะ4 จุด เฮ้ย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  ทำไมมีคน detect กูไวจังวะ คุณประหลัดแท็กหาศัตรูก่อน อยู่ไหนบ้าง ขึ้นไปด้านบนก่อนก็ได้ปะ ถ้าเรา tag ศัตรูไม่เจอนะเราก็มีวิธีช่วยในการ tag ศัตรูคุณผู้ชมอันดับแรกก็คือเราใช้ Boomer นะครับ Boomer นี่ไปตรงระยะไหนนะเขาก็จะคอย tag ศัตรูให้เรานะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือ เราสามารถใช้ Hunter Sling นี่ได้คุณผู้ชม เราจะเห็นเลยนะครับ เป็นยานะคุณผู้ชม โอ้โหเต็มเลยนะเนี่ย นี่กูต้องเข้าไปวางระเบิดข้างในใช่ไหม โอ้ยคุณผู้ชมนานๆจะได้ใช้ทีนะครับ เล่นภาค 6นี่ผมแทบไม่ได้แตะ sniper เลย เรียบร้อย เรียบร้อย เอาตัวหลังก่อนตัวหลังก่อนเฮ้ยแม็กลูกก่อนแม็กลูกให้ดี เรียบร้อย sniper ว่ะ คิดว่ารอดพ้นกูเหรอ เห็นไหม มันจะค่อยๆ tag ศัตรูเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าเรามีเวลาจำกัดอยู่นะเห็นด้านขวามือไหมครับที่เป็นรูปอุ้งตีนสัตว์นะนั่นแหละคือเวลาของยามันคุณผู้ชมเมื่อยามันหมดฤทธิ์เราก็จะ tag ศัตรูไม่ได้แล้วนะ ปักเข้าให้ครับ เอาละมึง กูมาละ <laughs> ปัก ไม่ไงเหรอมึงเจอคนป่า takedown เข้าไป ชัวร์ไม่ ถีบหน้าเข้าไปอีก เฮ้ยรังผึ้งว่ะ หมดแล้วนะรู้สึก เดี๋ยวคราวนี้เราเริ่มวางระเบิดได้เลย4 จุด โอ้คุณไปหลัดมันก็ไม่ค่อยดูจะยากเย็นเท่าไหร่นี่ภารกิจในคลิปนี้ เอาละ1 จุดผ่านไปแล้ว โอ้โหคุณผู้ชม รังผึ้งนี่เรายิงใส่ได้นะครับมันก็จะออกมาโจมตีคนที่อยู่รอบข้างนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะยิงมันนะก็พยายามดูให้ดีว่าเราอยู่ห่างจากมันพอสมควรไหมแล้วมีศัตรูอยู่ใกล้มันมากหรือเปล่า เหลืออันสุดท้ายอยู่ด้านล่าง ปะชแวบ แต่ภาค 5 นี่คือ เราจะไม่สามารถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
Deputy, it's Zip.
เฮ้ย4 นาทีเ
A truck carrying a bunch of demons just drove right by me.
ราจะไม่สามารถ เปลี่ยนอาวุธได้คุณผู้ชม
They're heading your way.
เราต้องไปเปลี่ยนที่ ร้านค้าอย่างเดียวเลยนะครับ
Don't let them disarm the charges. They're on a relay, so all of them gotta be armed to work.
ดูเหมือนว่า จะมีคนมา กู้ระเบิดเรานะแล้วก็มายึดสถานที่นี้คุณผู้ชม เราต้องป้องกันให้ดีนะครับนั่นไง มากันละมากันละ ยิงแม่งก่อนเลยเนี่ยแหละ เฮ้ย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 เต็มเต็มพูดได้คำเดียวคุณผู้ชมว่าเต็มอ้าวมี RPG นี่หว่าแล้วก็ไม่บอกพี่ไอ้น้อง ไม่ไงละมึง มีอีกไหม มีอีกเปล่า โอ้ยมึงเจอหัวปีเข้าไป เอ้ยไม่ตายเว้ยแม่งรอดแม่งรอดรอดมึงรอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณประหลัดเปลี่ยนปืนก่อนดีกว่ามั้ง นี่คุณผู้ชมเราใช้ Hunter Sling ได้เลยนะครับเฮ้ยมีคนไปกู้ระเบิดเว้ย ไม่ไงละมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะโอ้โหมึง มีคนมากู้ระเบิดอีกแล้วทางนู้นโอ้โหคุณผู้ชมเยอะไปไหมครับนี่ เอาไปไอ้เคีย ตูม โอ้โหกูไม่น่ารอด ไปละมึง แจกไปก่อนนะคุณผู้ชมแจกได้แจกโอ้โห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  โอ้ยไม่น่ารอดแล้วกู เรียบร้อย เอาละ4 นาที ต้องคุ้มกัน
A truck carrying a bunch of demons just drove right by me. They're heading your way.
นี่อัดยาให้หมดเลยคุณผู้ชม
Disarm the charges. They're on a relay, so all of them gotta be armed to work.
เรามียาที่ทำให้ทนต่อ damage ด้วยนะครับ อัดมันให้หมดคุณผู้ชม ผมเล่นโหมด hard ด้วยนะ ค่อนข้างจะเป็นปัญหาพอสมควรโอ้มีด เอามีดมาทำไมพ่อหนุ่มไอ้คุณประหลัด เล่นตัวผู้หญิงนะครับไม่ใช่ตัวผู้ชาย สงสัยติดจากแดนนี่มา ยิงแม่งก่อนเลยเนี่ยแหละ เอาไป ตีไงละมึง มากันเยอะใช่เปล่าเฮ้ยมีปืนคกปะวะ จริงๆมีปืนคกนี่สนุกเลยนะเนี่ย เฮ้ยมาด้านนู้นว่ะ เรียบร้อยมึง sniper ฮะ sniper เหรอ เฮ้ยมีใครมาอีกวะ เอาไป โอ้ยกรอบไปดินุ่มนอก กรอบนอกนุ่มใน เฮ้ยมีอยู่ไหนอีกเนี่ย เฮ้ยใครมากู้ระเบิดวะ โอ้ด้านบนโอ้คุณผู้ชม ไอ้พวกนี้แม่งดื้อด้านนะ เฮ้อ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 ตูม Fire in the hole เข้าไปครับ2 นาทีครึ่งบรรลัยแล้วกู ไม่ยังไงล่ะยิงอัดขาแม่งไปเลย เอาปะ ตูม เอ้ยเล่นอย่างอื่นบ้างดิ เอ้ยจริงๆผมมีตีท่อแล้วเนี่ย เออ อาปะ โอ้ยมึงปลิวกูพูดในคำเดียวว่าปลิวปลิว หมายคุณประหลัด สถานการณ์ตรงนี้ยังพอไหวอยู่ เฮ้ยใครมาอีกวะ โอ้โห ขยันขยัน ขยันเฮ้ยมันรอดเว้ย เรียบร้อยเฮลิคอปเตอร์คนขับหงอยเลยนะครับคันนี้ เครื่องเหงาเลยเฮ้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 ยมันเยอะเกินเยอะเกิน ไปนอนพักนี่แหละอ่ะกูให้ยาแก้ปวดไป โอ้ยบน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  บน บนบน เฮ้ยเฮ้ย sniper ว่ะ ไอ้มันปีนขึ้นมาเว้ย เอาไป หนึ่งนัด ของกำนันจากพี่ ไหนว่า sniper อ๋อเจอละเจอละ เอาละมึงเฮ้ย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  ทำไมมึงควัก sniper อย่างนั้นล่ะพ่อหนุ่มไอ้คุณผู้หญิง แม็กเลือดก่อน โอ้โหคุณผู้ชมพูดได้คำเดียวครับว่าหึม ว่าหึม หึมหึมโชะหึมหึมแน่นอนเรียบร้อยมึง ไอ้ข้างบนมันจะกู้ระเบิดเว้ย เลว นี่ไงล่ะอ่ะเอาไป โอ้ยเฮ้ย แม่งชะงักชะงักชะงักไปเด้ เรียบร้อยมึง ไอ้เจ้าพวกมึงขยันกู้กันจังวะ มึงศิษย์จันกู้ปะเนี่ยฮะมึงศิษย์จันกู้ใช่ไหม ศิษย์อาจารย์กู้ ไปเฮ้ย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 กู หนึ่งตัวก่อน เรียบร้อยเฮ้ยโดนได้ไงวะ เฮ้ย5 4 3 2 1
The bombs are armed. Now tighten your butthole and
ไปแล้วไปแล้วไปหาจุดปลอดภัยก่อนคุณผู้ชม นี่ไงระเบิง ไปแล้วตูมดิ
You're in the clear.
ตูมตูมดิ
Tighten your butthole and bear witness to the sights and sounds of true unadulterated.
โอ้ยกดสักทีเถอะ กดสักที เออนั่นแหละ เออเอาโหยโอ้โหย มึง
You're a goddamn American hero! The global elitist strategy is ruined. The war for our minds has been won.
หนักหนักไอ้ซิปแม่งบนหนัก
Joseph and his demons have been smacked in the mouth
เฮ้ยมีคนเหลือรอดเว้ย
by red-blooded American true grit warriors.
เราต้องไม่ปล่อยให้ใครเหลือนะคุณผู้ชม
This is what we look like. This is what we act like.
เอาไป
We are pioneers and we are here to stay!
เฮ้ยมันอยู่ทาง นู้นไอ้เวรเอ้ย ไม่ไงล่ะมึง เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Far Cry 5 ใน EP นี้หวังว่าให้ความบันเทิงกับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยกันนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยคุณผู้ชมถ้าใช่ก็ฝากกดแชร์อยากร่วมเดินทางไปกับผมคุณผู้ชมกด Subscribe ให้หน่อยนะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชมนี่ก็พอจะให้ผมได้มีแรงในการทำคลิปต่อๆไปแล้วว้าวแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับคุณผู้ชมสำหรับ EP นี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันวาจาใดไม่สุภาพยังไงก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับผมแค่อยากให้บรรยากาศเกมมันไม่ตึงเครียดก็เท่านั้นเอง แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ